สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชา รหัส 680110565 จากคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ เพื่อนๆ อาจารย์คิดไหมคะว่ายุคนี้เนี่ย iPad เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเรียนมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ส่งไฟล์ การเรียนออนไลน์ เรียนเทป หรือว่าการใช้จดเลคเชอร์ ซึ่งการจดเลคเชอร์เนี่ยก็สำคัญใช่ไหมคะ เพราะว่าช่วยให้เราสรุปและเข้าใจบทเรียนต่างๆ ได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆ มีแอปดีๆ ไว้จดงานกันหรือยังคะ ถ้ายัง ดิฉันจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Good Note สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆใน App Store หรือ Play Store แค่พิมพ์ชื่อ Good Note แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็กดโหลดได้เลย หลายๆ คนคงเคยได้ยินชื่อแอปนี้เพราะนอกจากจะสะดวกแล้ว ยังมีเทมเพลตให้เรากดเลือกใช้ได้อีกมากมาย และนอกจากนี้ยังสามารถจัดการเอกสารต่างๆ ได้อย่างง่ายอีกด้วย ซึ่ง Good Note จะมีทั้งแบบฟรีและแบบไม่ฟรี โดยความแตกต่างก็คือความหลากหลายของฟังก์ชันที่มากขึ้น โดยแบบฟรีจะมีฟังก์ชันที่น้อยกว่า และนี่คือตัวอย่างของแบบฟรี จะมีแค่ปากกา ไฮไลท์ ยางลบ การ insert รูป หรือ text เท่านั้น และนี่คือตัวอย่างของ Good Note แบบเสียตังค์ โดยจะมีฟังก์ชันที่มากขึ้น เช่น การอัดเสียง มี Post-it และการทำสติกเกอร์ไว้ใช้ได้ รวมไปถึงการทำตาราง Schedule ซึ่งสะดวกต่อการจดเลคเชอร์เป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามแอปนี้ก็ยังคงมีข้อเสียตรงที่หากจะใช้แอปในแบบที่มีฟังก์ชันเยอะขึ้น ก็ต้องจ่ายในราคาเกือบพันต่อปี ซึ่งนักศึกษาบางท่านเนี่ยไม่สามารถ afford ในราคาที่สูงขนาดนี้ได้ ดิฉันจึงขอเสนอแอปที่มีการใช้งานใกล้เคียงกับ Good Note นั่นก็คือ Note Plus แอปนี้ถือเป็นอีกหนึ่งแอปที่มีเครื่องมือเยอะไม่แพ้ Good Note นอกจากจะสามารถเปิด YouTube ChatGPT และ Google Search ภายในแอปได้ ที่สำคัญยังฟรีอีกด้วย ต่อไปคือ Kilonote เหมาะกับเพื่อนๆที่เรียนสายสุขภาพ เนื่องจากมีเทมเพลต Anatomy ให้ดาวน์โหลดเยอะ โดยราคาแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้น ประหยัดกว่า Good Note ไปตั้งหลายเท่าตัวเลยค่ะ
แอปเหล่านี้เป็นเพียงแอปที่นำมายกตัวอย่างเท่านั้นค่ะ ยังมีแอปพลิเคชันอีกมากมายที่เพื่อนๆ สามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบและความสะดวกได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ